ชนะสามคะแนนนะครับ ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผ ซ้อมเป็นรัฐบาลครับ แม่ครูครับซ้อมเป็นรัฐบาลเนาะ นี่นะครับวันสุดท้ายนะครับ นี่นะครับพี่เอกจากบนนะครับ ครับ
แค่นี้เอง อันนี้ล้อมล้อมเป็นรัฐบาล
เอกภาพ ของพรรคการเมืองเอกภาพของ ฝั่งแต่ละฝั่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าคุมเสียงได้อะไรได้เนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลไม่มีเอกภาพนะครับประชุมก็สภาล่มเนี่ยคือปัญหาแล้วก็ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ